อันนี้ก็เห็นกันละเห็นพันพาทุกคนหากันมาแต่เวียดเนาะพอเพิ่นหาก็ได้รับอภัยโทษมา
แม่นแม่นแม่น
พาไปเข้าคุกมา
มันคือรับตาเฮ็ดหนัง
เออมึงได้มาดิ
ตีแห้งเลยซะ
อัด
หัวหัวหยอก ต่อไปกัน
มามาดิมามึงได้มึงนี่กลัวมึงต้องมีอย่างต้องเว้าบางอย่างเพราะกูเห็นมึงนางมีมาหลายตั้งแต่คลิปต้นคลิปละ
โอ้ จักดีกูจักสิเว้ากัน
แต่บักแมงบักบักแมงแคงนี่เนี่ยต้องเจอกับ
มันเป็นแค่
ขุนพันต้องให้ขุนพันจับเอาคุก
เออเอาไปอย่างว่าฉัน
เอา
เพราะว่าวิชามันใกล้เคียงกัน
ภาษาหนังมันจะมีความบ่ make sense นะฮะ
แมนบ่ make sense ปานใด
มันจะมันจะแบบ มันแปลก
อืม
กูควรไปติดต่อห้องหมอเลย
อืมอ่าเสื้อเสื้ออย่างหนึ่งว่าคลิปนี้ออกไปนะคนไล่จะน้อยแต่ว่าคนด่าหลาย
บ่ขี่ไล่หลายถือว่าพอพอใส่ใน แบบนี้
เธอนำก็เตะกันคอเขา
โอเคและนี่ก็คือการรีวิวของเฮาในมื้อนี้เนาะ
มึงไม่ได้รีวิวอย่างเลยเลย
เออ โอเควันนี้เฮาจะมารีวิวหนังเรื่อง AntMan and the Wasp หรือภาษาลาวแปลว่าท้าวมดกับนางต่อ
โอ้โห
ไอ้กูจะพูดไปตั้งชื่อตั้งแต่
บ่แมน
เฮ้เฮ้
ทางแจ้งกูลา
เรื่องนี้ชื่อ AntMan and the Wasp and the Quantum Menace
เขาตามาเนีย
เอ่อ Quantumania Quantumania หรือชื่อภาษาไทยเออ
ดูดันบ่เก่งใจไผ
ไป เดี๋ยวไหมเดี๋ยวว่าแนะนำตัวกัน โอเคแล้ววันนี้เราก็มีแขกรับเชิญพิเศษมาได้จะไปเดี๋ยว อันนี้ก็เห็นกันละเห็นพันพาทุกคนหากันมาแต่เวียดเนาะพอเพิ่นหาก็ได้รับอภัยโทษมา
แม่นแม่น
พาไปเข้าคุกมา
แล้ววันนี้เราก็ได้แขกรับเชิญมาอีกสองคนเนาะซึ่งก็คือมิสเตอร์เจมส์และกับมิสเตอร์ต้อมเนาะ
พอต้องฟ้าเอาโตมาเดี๋ยวเพิ่นจะได้บินกลับไปเฮียนต่อ
เออ
แล้วเรามาไว้
แมนผู้ผู้คุมทึกไก่
บรรยากาศบรรยากาศของผมก็เลยน่าจะพูดแล้ว
น่าจะพูดแล้วเนาะ
เดี๋ยววันนี้ฮะซิว่าความรู้สึกของแต่ละคนต้องรู้สึกกับหนังเรื่องนี้เนาะเริ่มจากกูคนทำอิฐกูกับเป็นคนที่ไม่ได้เบิ่ง Ant-Man ไม่ได้เบิ่งมาแต่กกแต่ข้าวเบิ่งจากตัวอย่างแล้วเด็กไงอยู่ได้ มาในท่าทางที่ใหญ่แล้วก็รู้สึกว่าจะแบบว่าอลังการนิดนึงว่าว่าตัวไล่ว่าว่าตัวย่างหรือว่าตัวละครอย่างหลายแต่มาเบิ่งในหนังเท่เนี่ยผมรู้สึกแบบ มันเป็นไงสมซื่อว่ะ
อืม
เออเฮ้ยแบบไม่เป็นซิบวะเฮ้ยแบบเฮ้ยแบบ
กูแท็กพี่โฟนะกูแท็กพี่โฟนะ
แบบมันไม่หวานแบบเฮ้ยแบบเฮ้ยแบบมันแม่งนั่นเลยเว้ยเฮ้ยแบบมึงแบบ
มึงเคยอยู่อะไรแบบไหนวะ
นั่นแหละกูก็เลยแบบว่าเออหนังเรื่องนี้มันกะพื้นๆเออของเฟสห้ามาเฟสไหนเฟสไหน
อ๋อเฟสห้าเฟสห้าเฟสห้า
เฟสห้า
แต่ว่าแต่ว่าเฟซหกนี่เป็นอันน่ะต้องเป็นอันน่ะผสมกับขุนพัน
เออ
มันมา collab กันในอนาคต
มา collab กันเพราะว่าผมรู้สึกว่าแบบนี้เรามีส่วนมันก็มีความเป็นต้มยำกุ้งนะฮะ
เราคือด็อกเตอร์สเตนไลน์มูนแต่ว่าเว้ากระถา
เฮ้ยแต่ว่าต่อมาต้อง
เอาคาซาเซมา
เอาทำเซมู
เฮ้ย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 
ปฏิเทปฏิเทเทมาดิ
ละ
มันคือรับตาเฮ็ดหนังอารมณ์แบบว่าคือในตัวอย่างที่เห็นตัวอย่างรู้สึกมันเอาซากที่ม่วนที่สุดในตัวอย่างมาผสมกันนะนะแบบว่าเออเอาซากที่ดีสุดแต่ว่าเนื้อเรื่องตอนต้นเปิดน่าสนใจ
อืม
แต่ตอนกลางหันมีคนรับไป Quantumania บ้านนึง มีคนไป Quantumania บ้านนึง
เข้าไปในจักรวาลควอนตัม
เสื้อเสื้อ
แมน
แป๊บหนึ่ง
ประมาณสิบห้านาที
ถ้าเขาบ่ปลุกมันเดบัดนี้
อันน่ะในชีวิตจริงอะนะมันผ่านไปประมาณสามสิบนาทีแต่ว่าในความรู้สึกอะนะ
เออ
วินาทีเดียว
วิธี
รับไปกูเลยว่าบักฮานี่หลับแท้เว้ยกูเอานี่ไปอ่างดัง
เออ
คิดว่าตายแล้วสินะ
ย่านแบบย่านว่าไปแล้วเนาะ มันรับไปแล้วเนาะ
เข้าจักรวาลควอนตัมแป๊บหนึ่ง
เออนั่นแหละ
เห็นเห็นมันม่วนเนี่ยก็เลยอยากลองไป
อืมกูรู้สึกว่ามันก็มีความแบบคือคือต้มยำกุ้งไว้นึงต้มยำกุ้งกับสร้างกูอยู่ใส่อันนี้กับลูกกูอยู่ใส่เออกูเลยว่าอืม
อืม
ได้แรงบันดาลใจซะ
แบบมันไม่แบบยังไงอะแบบ
ใส่
แบบเท่าไหร่อ่ะเออว่านี่ นั่นแหละเออมึงได้ปะนี่
ตีแห้งเลยซะ
เอออ่ะมึงเลย
บัวบัวหยอก คือถ้าเทียบกับตัวอย่างกับหนังที่ได้เบิ่งตอนแรกไม่ได้คาดหวังแห้งเลยไม่ได้คาดหวังเลยที่จะเออมูส่วนไปกลับไปอันนี้มากันหลายคนหนังนี่ตอนแรกเปิดมาน่าสนใจส่วนหนัง Ant-Man ถามว่าม่วนบ่ เบิ่งได้เรื่อยๆ
ได้สมกับกันแล้วถามบอกกับบ่ได้สมปานนั้น
สิกลับไปเบิ่งไหมบ่
กับเออ
บ่
รอบสอง
เบิ่งเบิ่งแต่ถ้าฟรีเด้อเออ
อืม ได้
ถ้ามีสปอนเซอร์โอเคเบิ่งรอบสอง
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วตอนนี้
เข้าต้องเข้า
เมื่อกี้เดี๋ยวเขาจะรีไลน์ไปไหมว่าไหม
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วตอนนี้สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วตอนนี้
สปอน เออ
โอ้ยสัส
สปอนเซอร์
แล้วต่อไปกัน
อ่ะมาได้ไหมมึงเดมึงนี่กลัวมึงต้องมีอย่างต้องเว่าบางอย่างเพราะกูเห็นมึงนางบินมาหลายตั้งแต่คลิปต้นคลิปละ
โอ้ จักดีกูจักสิเว้ากัน
บอกว่าตายเลย
ความรู้สึกความรู้สึกความรู้สึก
ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกอะตอนเข้าไปเบิ่งอันตัวอย่างเนาะผมรู้สึกว่าน่าตื่นเต้นน่าตื่นเต้นน่าหยังอะไรแต่ว่าหลังจากที่ว่าได้เข้าไปเบิ่งแล้วก็บ่ได้ว้าวปานนั้นบ่ได้แบบตื่นเต้นปานนั้นแต่ถ้าใส่ม่วนกว่านี้นะต้องเอามาผสมกัน
อืม อ่า
อ่าต้องมาผสมกัน
อืม
ผสมอย่างเช่นเนี่ยลูกผู้ชายพันธุ์ดีบ่สิเออผู้ชายไม่ต้องโพสจังซี่เอามารวมกันเออเฮ้ยสิคักเทื่อหน้าเด้อบอกอันบอกอันค่ายมา
เออโอ้ อ๋อ เออ เออ
ค่ายมาเว
เวลเด้อ
ทำมาเวลเออ
ลนี่ต้องรวมตัว
บอกค่ายมาเวลเด้ออันอันภาคอันด็อกเตอร์สเตรนจ์นะเอาสังเอาเสือสังฟ้ามาเข้านำมันก็ดีเด้อ
ทำมาเวล มีเวทมนต์
เอามารวม universe กัน
เออ
สมมติว่าบักห้าบักห้าดำบักบักดำที่เราบักห้า
แข็งแข็ง
แข็งบักแข้งบักแข้งที่ที่เกิดสะกดมันหยุดงะจังงังเลย
บ่แข็งบ่แข็ง
แต่บักแมงบักบักแมงแคงนี่เนี่ยต้องเจอกับ
มันเป็นแค่
ขุนพันธ์ต้องให้ขุนพันธ์จับเอาคุก
เออเอาไปอย่างว่าฉัน
เอา
เพราะว่าวิชามันใกล้เคียงกัน
อ่ะบัดนี้บักห้ากินซี่นี่เลย
อันนั้นโดยส่วนตัวเนาะที่เข้าไปเบิ่งหนัง Ant-Man นี่นะและแม่นอันน่ะ ช่วงแรกๆนี่ถือว่าเป็นสิ่งตื่นเต้น
เออ
ต้องมีสิ่งมันมีแนวให้ตื่นเต้นหลายให้ให้ต้องลุ้น
เออ อืม
แต่ว่ามาฮอด
แปลกใหม่แปลกใหม่
มันปูมาฮอดกลางเรื่องแล้วรู้สึกว่ามันงั่น
อืมงานงาน
อืม
ๆปล่อย
คือกันเลย
มันจะปล่อยเป็นเรื่องแบบเรียบๆไปจนแบบ
อืม อืม
รู้สึกจะเข้าไปในจักรวาลควอนตัม
บ่แม่น
ไม่ไม่
เออแล้วมันก็เข้าไปอีหลี
บ่แม่นความหมายมันบ่จักสิแต่ง
เออที่ที่ว่าเข้าไปแล้วที่ว่าเข้าไปแล้วอืม
เออแล้วมันเข้าไปแล้ว
คือคือกันเลยหมายถึงสูว่าคำต้นแต่คือกันเลย
เออ
ตื่นเต้น
แต่ว่ากะอันนี้ก็ขอเท้าความไปนึง
อืม
อันตอนสุดท้ายนี่อยากจบง่ายโพดยกตัวอย่างอันน่ะอันน่ะบักหน้าใหญ่ซื่อหยังเกาะ
อ่าโมด็อก
บักโมด็อกเออ
โมด็อก เดมอด็อก
เออเอา
เบิ่งทรงนี่มันคือสิแค้นพระเอกนี่แฮง
เออ
แต่ว่า เปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเองกันย้อนอันน่ะลูกของพระเอกเว้าสองสามคำเปลี่ยนจากคำเว้าของเด็กน้อยสามคำที่ได้เปลี่ยนตัวเองได้เป็นนิสัยแนวอื่น
เออกลายเป็น
อืม
เพียงแก่
คนดี
เออกลายเป็นคนดีขึ้นมา
เพียงแต่บ่กี่วิเออเพียง
อืม
เขาเอิ้นภาภาษาหนังมันจะมีความบ่
แต่บ่กี่วิ
make sense นะฮะ
แม่นจะบ่ make sense ปานใด
เออมันจะมันจะแบบมันจะ
อืม
โอ้คนไปติดต่อห้องหมอไว้สัก
อืมบักแข้งเนาะบักแมงแคงกันน่ะ
เออเป็นแข้ง
ฟังไปแข็ง
เออแล้วแม่นอันน่ะตายง่ายโพด
เออหากินซีนะ
เออความหมายว่าบ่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 ถือว่าตายดอกหมายถึงว่า
เทียบกับมันที่มันโชว์พลังอะนะ
ล้มล้มง่ายโพดเออ
แบบ
อืม
คือพลังล้มมาจากหลายจักรวาลไล่อันอันก็อันพวกชาวบ้านนะเออเออว่าชาวบ้านซะ
พลัง
อืม
เออไล่ออกได้เบิด
อืม
แต่หมดหลุมสู้บ่ไหว
อืม
บ่ไหวหมด
ไหวหมด
ตอนที่โชว์พลังสู้กับ Ant-Man ยังไม่ได้สู้นะขังประตูยกลูกมันขึ้นมายังดิ่งนิ้วซื่อ
เออ เออ เออ
บอส
สู้กับมดบ่ไหว
สูอย่าลืมไหมว่าคนนั่นสามคนสู้มันมีแต่หกตีนอันนี้มึงว่าหมดจักตีน
ไล่ขาเขินขา
เออขา
ไอ้ขาขาเออ
ขาจะขายัง
อยู่ดีๆหมดมีตีน
หมดบ้าน
อยู่ดีๆหมดก็มีตีน
หมดบ้านมึงมีตีนแล้ว
เออ
โอ้ยนี่
พันผสมมาเป็นพันผสม
คือมันเลย
มันคือมันเลย
เออ
เออ
ผสม
มัน
บางนี้ใส่กับอะไรดอกมานะ
เนี่ย
เครื่องบกเครื่องน้ำลากไก่ลงไปกิน
โอ้ เป็นงู
ตัวเหี้ย
บอ
เฮีย
โอ้เจ๋งมันมีประมาณนั้นบอกความรู้สึก
แม่นประมาณนั้นประมาณนั้น
เฮ้ยแบบเฮ้ยกูว่ามันคือมึงเลยเลยเฮ้ย
คือมึง
เอออ่ะมึงมึงพยายามเซาเออเฮ้ยแบบ
เฮ้ยแบบ
เออเออจะสิ
เฮ้ยแบบ
แต่ว่าถ้าฮอบหน้าเนาะมีสปอนเซอร์เข้าอยากให้ไปเบิ่งอีกฮอบนึง
acting เว้ย
กระบุยปัญหา
อืม
กะไปแต่ว่าน่าจะเข้าจักรวาลควอนตัมตั้งแต่ต้น
โอ้
อ๋อ
ก็คือรับ
รับ
อ่ะตุ้ยนุ่ยดิ
ตุยนุยโดยสำหรับตัวน้องเอง
มึงไปเปิดพิธีกีฬาซีเกม
โอ้ย เฟกขนาด
เออ
หน้าบ่ให้เลย
สำหรับตัวกูสำหรับตัวกูกูรู้สึกว่าซ้ำมันมันเท่าที่การล้อถามมากูกูรู้สึกว่าแบบมันแบบบ่ปานใดเว้ย
อืม
ปูต้นเรื่องมากะ
มึงยังว่ามวนอยู่ตอนนั้น
ฮะ
มึงยังว่ามวนต่อผม
กับมวนอยู่แต่ซ้ำกับแบบเท่าที่การล้อถามมากับโอ
เทียบกับอันอื่น
เออถ้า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 เทียบเลิกๆถ้าเทียบเลิก
เคบอบอนะเออ
โอเค
แต่แบบเบิ่งมากับลงลงลืมๆเนาะมันก็บ่ค่อยจื้อปานใดสินะมันก็หลายปีมาและเด้
อืม
ๆอืม
อืม
แต่กูก็รู้สึกว่าในหนังเรื่องนี้มันมี Easter egg หลายแฮง
อืม
อ่า
แล้วก็เว้าถึงเรื่อง ซี จี เว้าถึงเรื่องแสงสีในหนังถามว่าโอเคบ่ก็โอเคอยู่แต่มันก็ยังบ่ถึกใจปานใดนะ
ภาษาใบภาษาใบ
อืม
ว่ารถเดี๋ยวนี้ให้ภาษาใบฮะ
โอเคเออสมควรแหละปากใบเลยอืมกับประมาณนั้นแหละนะที่จะบอกพอคนอื่นเว้าเบิดแล้ว
คล้ายคือพวกรุ่นรุ่นแรกมันไปมาแล้วเขาไปแล้ว
เออเออแม่น
เขาก็ได้ปูทางให้รุ่นใหม่ขึ้นมา
หัวกับหัวเลยเลย
แม่น
หัวกับหัวเลยหัวอ้าเออหัวเลยหัวเลย
เอ้า
น่าเสื้อเสื้ออย่างหนึ่งว่าคลิปนี้ออกไปนะคนไล่จะน้อยแต่ว่าคนด่าหลาย
แต่ก็รู้สึกว่าช่วงหลังมาเวลก็ถือว่าเป็นช่วงแผ่วของมาเวลนะเพราะว่าทั้งเป็นเรื่องคำวิจารณ์ได้และก็รายได้ที่มันบ่ค่อยจะตรงเป้าแด
แมนแมนแมน ไม่ถ้าเทียบกับคู่แข่ง
ในฐานะที่กู แมนในฐานะที่กูเป็นผู้ค้ำบอร์ดในวงการนี่มาสองปี
แต่ปัญหาเดี๋ยวกูถามขอถามเนี่ย
อายุปีตอนนี้
แล้วปัญหาคือมึงเห็นเวียกกับมาเวลอ่ะ
เอิญเป็นกูรู
โอ
อืม
กู้รู
กูรู้ดิ
กูรู้
บอก
อันน่ะจะมีเส้นกัน
ผมไม่รู้
คนอื่นเป็นกูรูมันบอกแบบนี้กูไม่รู้
แต่ว่าแต่ว่าในในคำว่ากูรูของบุ๊กนี่แม่นจะมีคำว่าเส้นกั้นบางๆระหว่างเสือกกับกูรู
เออ
มานำกัน
เท่าเท่าที่ผมพูดมาบ่ได้ไปเสือกมาได้
บ่
คำประจำเลยเนี่ย
อืม
เออ
อ๋อที่จริงกูก็เป็นคนเสือกแต่เป็นคนสารแหน่
เออโอ้แข่งนักก็เสือกอีกแล้วเออ
เออโอเคเออเออประมาณนั้นประมาณนั้นเออ
แมนอือหือสำหรับตัวกูเองหนังเรื่องอันนา AntMan and the Wasp The Quantum Menace
มาเนีย
เออ Quantumania
แม่นี่
โอ้ตายแล้ว
มามึงซิซิตติ้งกันคนตั้มยังไง
สองห้องเลย
เต็มสิบกูให้หกทับสิบ
โอเค หกทับสิบ
อืม
หกเต็มสิบว่ะ
เออ make sense
ถือว่าเป็นในเกณฑ์ที่บ่ขี้ไล่หลายถือว่าพอพอใส่ในในเออในหนังแบบนี้
เธอนำก็เตะกันคอเข้าไปซะ
วันนี้ลองเทียบกับลองถามกับคนที่ได้ไปคนมิติคนตั้มแท้ๆมาเบิ่ง
อืมอ่ามึงให้คะแนนเท่าไหร่
เออเป็นจังไง
คนที่ได้ไปมิติคนตั้มมาให้คะแนนเท่าไหร่
เอามันก็ได้ไปแค่เลยตอน
จากการให้คะแนนเด้อ ให้ห้าทับสิบอ่ะ
ห้าทับสิบ
ห้าทับสิบ
มึงบอกว่าฉากที่ตอนที่มึงไปพวกจักรวาลควอนตัมมานะ
อืม
บุยผลกับในเรื่องเฮี้ยงเลยมึงสามารถกดสกิป
เพราะเพราะกู
เออเออ
ได้เลย
ก็สิไปเห็นก็จะล้มกันดน
เออ
เออก็เลยว่าไป
บ่แม่น บ่แม่นความหมายมันเข้าไปน้ำตอนที่หนังมันเข้าไปมิติควอนตัมมันก็เข้าไปน้ำ
เออ นำเข้าไปเลย
เออแม่น
แต่แต่ต้องต้องว่าไปฟังก่อนนะตอนที่เข้าไปนะบ่เห็นอย่างเลยนะมืด
ลืมเอาไฟเข้าไปดิบุยดวงอาทิตย์เดียวกันเลยบุยไฟเออ
เออยานอยู่ เออเออยานอยู่อืม
โทรศัพท์ก็ลืม
เออเขาไปนอก
ปาไว้ข้างนอกเออ
มันมีซีนหนึ่งเปิดกำลัง เสียงดังเสียงดังดังตึ๊บ แสดงว่ามันรุดมันรุดมันรุดมาจากควอนตัมแม
สมาสมาธิสมาธิ
แมเนีย แมนสมาธิ
อืม
มึงก็ให้ห้าเต็มสิบ
ห้าเต็มสิบ
บักห้านี่เด้
ก็ให้กัน ประมาณ หกเต็มสิบกัน
อืม
อ๋อพอๆกัน
อืมซ้ำกับบุ๊ก
แล้วมึงเนี่ยอืมอืมแล้วมึงเนี่ยโอเค
พอๆกัน
ทำอิฟให้ก็อยู่ประมาณอ่า หกจุดห้า หรือประมาณเจ็ดแต่ตอนมี end credit ตอนที่มาอธิบายบางเรื่องตอนน้อยนึง
แล้วก็
อืม
คือว่าอะไรมันหนังเรื่องนี้มันคล้ายปูหลายกว่ามันบ่มีอย่างสร้างอย่างสำคัญ
อืม
อืม
ให้ประมาณเจ็ดแหละไป
เจ็ดอืม
เจ็ด end credit
อืม สูงอยู่สูงอยู่อืม
อืมโอเคอ่าปนี้ท่านมาเออท่านน้องมา
ด็อกเตอร์เนี่ย
เอ้า
ดอกเอ้า
ฮันด็อก
อ่าสำหรับกูกูคิดว่าให้ซ้ำกับคิมเลยเพราะ
อืม
มันเพราะตัวกูเองกูก็มักมาเวลอยู่แล้วหั่นนะแล้วมัน
อ่า
มันหลังเรื่องนี้กูก็ถามว่าให้อภัยได้บ่ก็ให้อภัยได้
อืม
เพราะว่ามันเป็นตัวปูเนื้อเรื่องที่เข้าไป universe ของหลายๆเรื่องสินะ
อืม
กูก็เลยว่าให้ประมาณเจ็ด
อืม
อาจจะย้อนว่าเขาบ่ได้หวังกับตัวละคร
อืม
AntMan นี่แหละมัน
อ่าอ่าอ่า
เออเพราะว่า
หนึ่งมันก็บ่เป็นตัวหลักที่เขาคนส่วนหลายมักซะ
แม่น
แม่นแม่น
คนบ่ค่อยฮู้คน
แม่น ถูก
เออ
บ่ค่อยฮู้
ต้อง
บางบางอยู่ในเรื่องยังคือว่ามันเป็นสไปเดอร์แมนอยู่
ถ้าสิเทียบได้นี่อยากว่าอยากอยากปลายแถวนิดนึง
เออเออเออ
อืมบ่ค่อย
ไป
ถือว่าเป็น
เป็น
ท้ายเลย
แม่นถือเป็นตัวละครที่ปลายแถว
ฮีโร่ ในความยอดนิยม
ถ้าเทียบกับพวกแบบ
อืม
ติดท็อปนิยม
ไอรอนแมนกับตันอเมริกาอย่างเงี้ย
ไอรอนแมนทอกับ
โอ้ว่าถือถือถือว่าปลายแถวเลย
เออ
อืมปลายแถวตอนนี้เขาเริ่มอยู่ห่างแถวแล้วนะเนี่ย
อืม
แม่นเพราะเขานั่งหลังสุดเนี่ย
อืม
ห่างสุด
แม่น
นั่น
จนนั้นมึงก็ตกแถวปะแล้วนะ
แมน โอเคนี่ก็คือการรีวิวของเพจเฮาในมื้อนี้เนาะซึ่งเฮาก็ได้นำพรรคพวกหรือทีมงานเฮามารีวิวความรู้สึก
อืม
เดี๋ยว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 ขอตัดก่อนนะทีมงานนี่มีจักคนวะ
อาจ หนึ่ง เออไม่ใช่เลย
หนึ่ง
อันนี้ว่าหยอกกันว่าหยอกกัน
โอเคอันนี้ก็ถือว่าเป็นแขกรับเชิญหมู่คู่มาสร้างสีสันด้วยกันอันนี้ก็ฮักแพงกันทุกคู่ทุกคนนี่แหละโอ้อันนี้ก็น่ารัก อันนี้ก็น่ารักอ่ะโอ้
อันนี้ก็น่ารักอันนี้ก็น่ารักแต่นี่น่าเหี้ย
นางเงี้ยบอกพอขาดหนาฮักมึงหนา
โอเคจะได้กระซังขอขอบใจเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เนาะที่ว่าสนับสนุนเพจเฮามาโดยตลอด แล้วก็เปิดโอกาสให้เฮาได้ไปฮอบพรีเมียร์กาล่ามื้อนี้มื้อแรก
เออที่มึงสบายใจพี่พี่เมียกาลากูไม่เคยได้ยินเกิดมาสักสองปีกูหาเคยได้ยิน
มีพรีเมียร์กาล่า
กาล่า
มีมันมีในภาษาอังกฤษวัจนานุกรมภาษาอังกฤษ
โอเค
โอ้